พูดถึงว่าทำไมแม่ชีมะลิถึงแบบมีความสุขที่ดูแลผู้ป่วยครับ
อันนี้ มันก็มีเหตุมีปัจจัยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เหตุปัจจัยหนึ่งคือแม่ชีมีโอกาสดูแลแม่เนาะแล้วดูแลไม่ดี
อืม อืม ครับ
ค่ะคือเหตุตรงนี้ที่มันทำให้เรารู้สึกผิดเมื่อท่านไปแล้วเมื่อท่านจากเราไปแล้วเรารู้สึกผิด
ครับ ครับ
พอเรารู้สึกผิดเนี่ย ไอ้จิตดวงที่มันรู้สึกผิดนี่แหละมันจะย้อนกลับมาตลอดเวลามันไม่เคยหายไปเลยนะ
อืม
มันเวลาที่เรามีความทุกข์
ครับ
หรือว่า แต่สมมติว่าเรากำลังปฏิบัติเนาะเอาทำสมาธิอย่างเงี้ย
ครับ
ภาพนั้นก็จะขึ้นมาละ ขึ้นมาเหมือนกับว่ามันถ้าเราจะว่ามันเป็นอะไรที่มาคอยขัดขวางก็ได้หรือมันเป็นอะไรที่มาเราให้สำเนียกก็ได้มาให้สำนึกในการ
ครับ
จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ
ทีนี้พื้นฐานพอเราฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าเราจะไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีบุคคลเราเขาจะต้องเอาความเห็นถูกเนาะก็คือไม่มีตัวไม่มีตน
ครับ
เมื่อเราทำตรงนี้ เราก็มาย้อนนึกถึงอดีต ในเมื่อไม่มีตัวไม่มีตนแต่ว่าในขณะที่เรากำลังหลง ตัวตนมันเยอะ
อืม
ทิฏฐิมันเยอะ ทีนี้พอเรามีความหลงไปทางกระแสทางโลก
ครับ
หลงไปเยอะเลยเยอะเยอะมากหลงไปทางตาวิ่งกระแสของโลกนี่เยอะมากทีนี้ก็เลย พอมีโอกาสดูแลแม่กับ ดูแลแต่ดูแลไม่เท่าที่ควรที่เราต้องการ
อืม
ทีนี้ความรู้สึกผิดมันก็ย้อนกลับมาทำมาตอกย้ำเหมือนว่าเป็นเวรเหมือนเป็นกรรมของเรา
ครับ
พอมันตอกย้ำปุ๊บ ความรู้สึกผิดมันเยอะเกินไป ทีนี้หนึ่งละยึดมั่นถือมั่น
อืม ครับ
ถ้าเราไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันก็คงจะไม่เป็นขนาดนั้นคงสลัดหลุดไปนานแล้วโอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ มันนั่นหนังก็ไปแล้วผ่านมันอดีตผ่านไปแล้วสมมติว่าฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าอดีตมันก็ดับไปแล้วมันก็ดับไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้
ครับ ครับ อืม
ทีนี้มันเอากลับคืนมาไม่ได้ถูกแต่ความยึดมั่นถือมั่นของเราเราไม่ได้รู้ตรงนี้เราไม่รู้ว่าเรายึดมั่นถือมั่น เพราะเรายังไม่ได้ปฏิบัติให้มัน ทะลุถึง เขาเรียกอะไรรากแก้วของพุทธศาสนา
ครับ
ไม่ชีแค่สวดมนต์ตอนเช้าก่อนนอนตอนเช้าก่อนนอนแค่นั้นเอง
อืม
ทีนี้มันก็ได้ได้อะไรเหมือนว่าได้สมาธิอะเนาะได้ความนิ่งได้ความสงบก็เลยพ้นทุกข์มาจากตรงนั้นนิดนึงสงบจากการไม่ฟุ้งซ่านในเรื่องอดีตในเมื่อเราสงบจากการไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็ หนึ่งละตัวตนขึ้นมาแล้วว่าเราปฏิบัติได้เราได้แล้ว ทีนี้ความยึดมั่นถือมั่นมันก็เยอะ พอไอ้ความยึดมั่นถือมั่นเยอะนั่นแหละเราถึงทิ้งความผิดเดิมไม่ได้อดีตที่ผิดมาทิ้งไม่ได้เลยเพราะมันยึดมั่นถือมั่นกับความผิดนั้นมันก็รู้สึกว่าตัวเจ้าของผิดเจ้าของผิดที่พระอาจารย์ท่านสอนว่า ทำไมคนที่ชอบแก้กรรม ถึงรู้สึกผิดตลอดเมื่อจิตดวงนั้นทั้งที่จิตดวงนั้นมันก็ผ่านไปแล้วอดีตอ่ะมันผิดก็ผิดไปแล้วมันบาปก็บาปไปแล้ว
ครับ
แล้วทำไมถึงขึ้นมาอีกขึ้นมาก็เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่น
อืม ครับ
ค่ะวิธีก็มาได้ตรงนี้แหละมาได้กับพระอาจารย์นี่แหละมาได้ต่อยอดได้เยอะมากเลย
ครับผม
ทีนี้พอ จากตรงนั้นมาก็มาคิด พระอาจารย์ทำโครงการนี้ก็ดีเหมือนกันนะว่าอยู่ที่บ้านเราก็ไม่ได้ จะ คือไม่มุ่งสร้างอะไรขึ้นมาก่อร่างสร้างตัวให้มันร่ำมันรวยแล้วหมดเวลาแล้ว ลูกก็เป็นครอบครัวไปแล้วก็เลยมาคิดว่าเราน่าจะ ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าซะแล้วก็ รีบปฏิบัติ เมื่อพระอาจารย์ทำโครงการดูแลพระสงฆ์พระดูแลผู้ป่วยระยะท้าย มันก็เป็นโอกาสดีของเราที่เราจะต้องอยู่จุดนี้เพื่อที่จะทำหาคุณงามความดีใส่ตัวสร้างกุศลใส่ตัวสร้างบารมีใส่ตัวเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาแล้วเอาคืนไม่ได้แล้วแต่ต่อไปนี้เราจะต้องทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุด
ครับ
นะวิธีคิดตรงนั้นวิธีถึงได้ตั้งใจทำ
อื
พอตั้งใจปฏิบัติตั้งใจทำ
ม ครับ
แล้วคนป่วยทุกคนที่เข้ามา จิตดวงหนึ่งมันจะบอกเหมือนที่พระอาจารย์สอนเลยคือนั่นแหละเราเคยเป็นมาแล้ว ก็จะจำคำนี้นะคะจำของคำพระอาจารย์ว่าสิ่งใดที่เราเห็นนั่นคือเราเป็นมาแล้ว
ครับ
พอไม่ชีย้อนตรงนี้ปุ๊บ ในเมื่อเราเคยเป็นมาแล้วเนี่ยเมื่อมีโอกาสที่จะแก้ไขเราก็รีบแก้ไข
ครับ
ก็เลยดูไปว่าผู้ป่วยทุกคนที่เข้ามานั้นมันก็คือตัวเรานั่นแหละทีนี้เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเราอยากให้เขาทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้น
อืม อืม
เราคิดเราอยากสบายใช่ไหม เราทำให้เขาสบายใจ
ครับ
เราก็สบายใจ ทีนี้จิตดวงนี้มันต้องฝึกนานแต่หนูฝึกที่จะกว่าที่มันจะ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้กว่าที่จะไปรู้ว่า เขาก็คือเราเราเราคือเขากว่าจะเป็นตรงนี้ ไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะเพราะกิเลสมันหลายภพหลายชาติเนาะ
ครับ ครับก็แสดงว่าก่อนที่เราจะไปดูแลผู้ป่วยเนี่ยอย่างน้อยเราต้องฝึกจิตเราได้ระดับหนึ่งใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะการฝึกจิตของเราเนี่ยมันจะทำให้การดูแล ผู้ป่วยเนี่ย มีศักยภาพและมีคุณภาพ
อืมครับ
เพราะว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรตรงไหนทำความสะอาด อะไรก็ช่างตั้งแต่เนื้อตัวยันเท้ามาเนี่ย
ครับ
มันจะต้องทำด้วยความตั้งใจ
ก็แสดงว่าถ้าเรามีความรู้ทางโลกเนี่ยที่เก่งไม่รู้ทางโลกไหนก็ได้เนาะ
ค่ะ
มาดูแลผู้ป่วยโดยที่เราไม่ได้เข้าใจเรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มันช่วยได้ไหมอันนี้ถามเป็นประสบการณ์ของแม่ชีมะลิ
ถ้า ช่วยได้ไหมช่วยได้
ครับ
ในระดับหนึ่งแต่ว่าจะให้ มันจริงๆเลยเนี่ยไม่ชี้ว่าถ้าสมมติดูอะไรประจำเหมือนที่วัดเราเนาะ
ครับ
การที่ไม่ได้ฝึก จิตสมาธิ หรือ ความที่ว่า เอาความโลภโกรธหลงเนี่ยโกรธของเราความหงุดหงิดของเราความฟุ้งซ่านของเราบางทีอารมณ์เราเสียมาจากการทำงานหรือหงุดหงิดจากใครก็ได้
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วไม่ชีว่า มาลงที่ผู้ป่วย
อืมกลายเป็นผู้ป่วยเป็นที่ระบายอารมณ์ซะงั้น
ไม่รู้สิแม่ชีมีความรู้สึกงั้นเพราะแม่ชีบางครั้งมันแม่ชีมีเรื่องอะไรมาแม่ชีก็มาเล่าให้แม่เขาฟัง
<laughs> อ๋อครับเล่าสู่กันฟัง
เขาเล่าสู่กันฟังทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรื่องดีหรือไม่ดี
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะคะไม่ได้เจาะจงใครนะคะแต่อันนี้เอาตัวแม่ชีเนาะเป็นทัดฐานจากประสบการณ์ของแม่ชีเอง
ครับผม เอาประสบการณ์ เป็นประสบการณ์ครับผม
เอาของแม่ชีเองคือเวลาแม่ชีมีเรื่องอะไรปุ๊บ เรื่องกระทบอาจจะกระทบจากผู้ร่วมงานที่นี่อะไรว่าเราเนี่ยแม่ชีก็จะมาพูดให้แม่เขาฟัง
อาครับ อืม
แต่แม่ชีไม่ได้โกรธนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ชีไม่ได้โกรธนะแม่แต่มันกระทบมันรู้สึกอย่างมันหงุดหงิดอ่ะอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกมันจะระบายออกมา
ครับ ผมว่านะอย่างแม่ชีปุ๊บผมเข้าใจนะอย่าง คนเราโดยเฉพาะคนทางโลกเนาะ
ค่ะ
ก็จะไปกระทบทางทำงานกลับมาทำงานแล้วหงุดหงิดอาจจะมาเล่าให้กับภรรยาฟังให้สามีฟังให้ลูกให้หลานฟัง
ค่ะใช่
ก็คล้ายๆกันแต่
ใช่ใช่คล้าย
สุดท้ายมันก็วังวนอยู่ในโลก
ๆวังวนเพราะมันเหมือนกับคนครอบครัวเดียวกันไงคะ
ใช่
พอเราเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วมันก็เลยรู้สึกว่า เออเราพูดแล้วมันก็โล่งนะประมาณนั้นและสิ่งหนึ่งที่เข้าข้าง
อาใช่ๆๆเพราะ จริงอันนี้จริงครับ
สิ่งหนึ่งที่เข้าข้างตัวเองคือบุคคลที่เราคุยด้วยเนี่ย เขาไม่เอาไปพูดหรอก
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
<laughs> อันนี้เข้าข้างตัวเอง
ครับก็คือเหมือนกับอย่างน้อยก็มีที่ระบายมีคนคุยด้วยรับฟังในสิ่งที่เรา
ค่ะ ใช่ และอีกสิ่งหนึ่งคือ อืม ฉันนับถือคุณนะฉันรักคุณนะถึงที่คุยให้ฟัง
อาส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างงั้นถ้าไม่เชื่อใจฉันไม่คุยนะอะไรอย่างงี้ <laughs> อาก็จริงอันนี้จริง
ใช่ถ้าไม่ใช่คุณฉันก็ไม่คุยนะประมาณนั้นใช่ไหมคะ ถือว่าอันนี้มันจะเป็นสัญญาของคนทางโลกเลยแหละ
ครับ
ที่หนึ่ง เข้าข้างตัวเองแต่
จะ ครับแต่ข้อดีผมว่านะพอมาเราอยู่ตรงเนี้ยอย่างประสบการณ์อันนี้ก็อยากให้แม่ชีเล่าประสบการณ์พอเราโลกมันเป็นงั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ได้พอมาอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นอยู่ในทางธรรมเวลาเราสนทนาปุ๊บมันจะมีเรื่องธรรมะเข้าไปแทรกเสมอใช่ไหมครับ
มีเสมอเลยค่ะอาตาก็ยิ่งคุยกับคุณแม่เขาอะ
อาอันนั้นคือข้อดีใช่ๆครับ
เวลาแม่ชีกระทบมาท่านจะพูดว่าไง แม่ชีมันไม่มีตัวไม่มีตน
<chuckles> ครับ
ก็วางกระทบแล้วก็วาง
เป็นภาษาง่ายๆเนาะบางทีพูดเป็นอนัตตาเนี่ยบางคนโอ๊ย <tsk> ยากไปไหม
ใช่ไงค่ะ ค่ะ
<chuckles>
มันไม่มีตัวไม่มีตนหรอกแม่ชีทุกอย่างอนัตตาอย่างอนัตตาแม่ชีก็
ครับผม
ใช่แม่ใช่อนัตตาใช่
ครับผม
แบบตอนแรกๆนี่ก็จะใช่กับท่านนะ พอห่างกลับมาแล้ว อืมมันก็ใช่นะมันก็จริงนะพอดูแล้วตั้งแต่เราเผามากี่ศพแล้วล่ะ
ครับ
ก็เป็นตัวเป็นตนตอนที่เราเผาเราต้องดูแล <coughs> มันเป็นตัวเป็นตนอยู่เราดูแลเขาแต่พอถึงเวลาที่เข้าไปแล้วเราจากไปแล้วเราไปเหลือที่เท่าแล้วไหนล่ะ
อืม
ไหนเราคนคนนั้นที่เราเคยคุยด้วยอ่ะ
ครับอืม
มันจะย้อนมาถึงตรงนี้นะอาจารย์หมูพอมาย้อนมาถึงปั๊บ มันก็ไม่มีตัวไม่มีตนจริงๆนะแล้วไอ้ รูปนี่ก็ไปแล้วถูกเผาแล้วนามล่ะ ที่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณน่ะ
อืม
แล้วอยู่ที่ไหนล่ะตอนเนี้ย
ครับ
ทีนี้ก็มาจะมานึกถึงคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านว่า เมื่อไปแล้วนี่ก็แล้วแต่ว่าจิตดวงนั้นจะพาไปไหนในดวงสุดท้าย
ครับ
ทีนี้แม่ชีก็จะมาย้อนนึกว่า จิตดวงไหนที่เขาปฏิบัติได้ปฏิบัติดี เขาก็จะไปตาม สิ่งที่เขาทำได้
ครับ
แต่จิตดวงไหนที่ว่ายังยึดมั่นถือมั่นยังผูกติดอยู่กับทางโลก ก็คงจะวนเวียนอยู่ หรือยังไม่ทันได้ไปไหนหรือบางดวงอาจจะยังไม่ได้ไป ก็ยังคงต้องอยู่แต่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่แบบไหนอย่างไรเพราะว่ามันอยู่คนละภพ
อืม
เรามองเขาไม่เห็น แต่ไม่ชีเชื่อว่า ดวงจิตทุกดวงดวงวิญญาณทุกดวงตราบใดที่ว่าเพิ่งจากไปจะยังไม่ทันไปไหน
ครับ
ก็จะอยู่มองดูพวกเราอยู่บางทีก็อาจจะที่ทักเราได้ซ้ำไปแต่เราไม่ได้รู้เรื่อง
ครับ ครับผมอืม
ไม่ชีเชื่อตรงนี้
อืม
ทีนี้พอนานๆไปเนี่ยจิตดวงนั้นก็ความจำนั้นก็จะเลอะเลือนลงไปตัวสัญญาก็จะค่อยเลือนลงเลือนลงพอทีนี้ก็จะไปตาม สภาวะธรรมของเขาที่เขาปฏิบัติได้มา
ครับผม
มิชีคิดว่าอย่างนั้น
อืม
ค่ะ
ครับ
พอคุยกับแม่เขาในเรื่องพวกนี้มิชีก็ ยิ่งมั่นใจว่านี่แหละสิ่งที่เราทำถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและทำให้ได้ให้มันตัดขาด ไปแต่ชาตินี้เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ไป ธาตุรู้ก็คงไปอยู่ในส่วนของธาตุรู้
ครับ คือ
ก็ตัดได้ก็คงจะไม่ได้มาเกิดอีกอะไรประมาณนั้นไม่ชีเชื่อนะคะ
สาธุครับ <chuckles>
<laughs>